สวัสดีนะคะ จะมาทำดอกดารารัตน์กันนะคะ ใช้สามกลีบนะคะตัวนี้ ตัดให้เป็นรูปใบไม้ค่ะ อืม จะได้ทั้งหมดหกกลีบ หกกลีบนะคะ ส่วนอีกกลีบหนึ่ง ตัดค่ะ กะระยะเอานะ กลีบหมด ทากาวค่ะ นี่นะ วนสักสองสามรอบค่ะ แล้วก็ค่อยๆเอียงขึ้น นี่ ค่อยๆเอียงขึ้นนะคะ อันนี้จะใช้ได้นะคะ ใครถนัดกาวใช้กาวค่ะ ตรงนี้นะ ตัวที่เราตัดออก ประกบเลยค่ะ กะระยะให้ดูสวยงามนะคะ ให้ดูสวยงามตามความพอใจค่ะ เอียงนะ ให้ดูตุมๆนะคะ ให้เขาดูตุมๆหน่อย ให้เขาดูตุมๆ ต่อไปเป็นกลีบที่เราตัดไว้ค่ะ นี่นะ ทั้งหมดหกกลีบ วาง แล้วก็มัด อันนี้ทำสูงต่ำได้นะ ไปปรับให้เข้ากัน ทำให้ต่ำลงก็ได้ สูงต่ำได้ตามความพอใจ นี่ กลีบที่สอง ตรงนี้ ข้างบนจะเอาแค่สามกลีบนะ สามกลีบใน อย่างนี้นะ สว่างให้สวยงามนะ อย่างนี้ กลีบต่อไปก็สว่างค่ะ กลีบที่ห้าแล้วนะ นี่ ห้าแล้ว กลีบที่หก เรียบร้อยค่ะ ดอกลาลารัต ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ